สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นวันพิเศษนะครับ จัดส่งวันอังคารนะท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มีแค่ อ่าห้าเซตด้วยกันนะครับท่านผู้ชม ค่าจัดส่งนะครับ ก็คือ ค่าจัดส่งจะเป็นร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีนะท่านผู้ชมมีแค่ห้าเซตให้สิทธิ์ ห้าคนแรกนะครับ ที่โทรมาก่อนนะครับท่านผู้ชม ใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะท่านผู้ชมนะครับ อ่าท่านผู้ชมเห็นก่อน จองก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ มาดูเซตละร้อยเก้าสิบเก้าจัดส่งฟรีนะท่านผู้ชมนะครับ อ่าเซตที่หนึ่งนะครับ มีอยู่สามต้นท่านผู้ชม มีต้นอะไรกันบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ต้นแรกนะครับ น้องชื่อว่าเศรษฐีปีชวดนะครับ เศรษฐีปีชวด ต้นที่สอง Sunset Sky นะครับ แค่ Sunset Sky เนี่ยก็คุ้มแล้วนะท่านผู้ชมนะครับ ก็คือ เป็นบอนที่สวยมากท่านผู้ชมร้อยเก้าสิบเก้านะ แค่วันนี้วันเดียวนะครับ มีแค่ ห้าเซตนะครับ ต้นต้นนี้จะเป็นสองต้นคู่นะครับ น้องชื่อว่าไก่สวนแตงนะครับ สวยมาก อ่าจะเป็นสามต้นนี้นะครับ เซตที่หนึ่งนะท่านผู้ชม อ่าเซตที่หนึ่งผ่านไปเดี๋ยวมาดูเซตที่สองนะครับ เผื่อท่านผู้ชมอ่า สนใจเซตที่สองนะครับอ่าเซตที่สองจะเป็น Sunset Sky เหมือนกันแต่แต่ต้นใหญ่กว่าต้นแรกนะ นี่ครับ ต้นที่สองจะเป็นจตุรเทพนะครับไซส์ใหญ่แล้วนะท่านผู้ชมเลี้ยงรอดแน่นอนนะครับ วันนี้จะเป็นอยู่ในกระถางห้ากระถางหกทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชม ต้นนี้นะครับ อ่าน้องชื่อว่าสีกาญจนา สีกาญจนาพิเศษนะครับ จะเป็นหน้าสองนะครับ สวยๆเลย อ่าสามต้นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเซตที่สองนะครับ เรามาดูเซตที่สามกันนะครับ อ่าน้องแม็กบอกก่อนนะเซตละร้อยเก้าเก้านะครับ เซตนี้นะมันเหมือนจะหักนะต้นนี้เนาะ อ่าต้นนี้น้องชื่อว่า เขื่อนป่าสักท่านผู้ชม ต้นจริงนะ จะเป็นใบเลื่อมสวยมากเลยครับ ถ้าท่านผู้ชมดู อ่า จะเป็นสีนี้นะครับ นี่เลย สีนี้สวยมากเลยครับ น้องแบงค์เปิดแฟลชนะ ตอนนี้มืดแล้วฝนตกแรงครับ อันนี้นะเมืองนนท์ท่านผู้ชมสวยมากครับ ต้นนี้ ต้องได้จับจองแน่นอนนะครับ มีหน่อด้วยนะท่านผู้ชม แล้วก็พันดาวนะครับ พันดาวฟอร์มกอท่านผู้ชม โอ้โหกอนี้น่าจะมีอยู่สามต้นนะท่านผู้ชม นี่ อ่าสามต้นนี้นะครับ จะเป็นเซตที่สามต่อไปเซตที่สี่นะครับ เซตที่สี่เนี่ยน้องแบงค์ เอาไว้ให้สี่ต้นเลยนะ พิเศษเหมือนกันนะครับ ต้นนี้นะครับ แดงแป๊ดๆแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นสีแบบนี้เลย น้องชื่อว่า ทิพวารีนะครับ นี่สวยมากเลยท่านผู้ชม ต้นต่อมานะครับ น้องเนี่ยจะเป็นฟอร์มกอนะครับ จุกๆแบบนี้เลย มงคลทรัพย์ท่านผู้ชม เซตที่สี่ของเราน่าสนใจเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับ เพชรบ้านปทุมนะครับ จะเป็นบอนชมพูป้ายแบบนี้สวยๆเลยครับ แล้วก็ตัวนี้สองต้นคู่นะครับ จริงๆน้องแบงค์ชอบมากเลยนะตัวนี้เนาะ มันเป็นใบกลมด้วยท่านผู้ชม น้องชื่อว่าธาตุบางแก้วนะครับ ใบกลมๆแบบนี้เลย สวยมาก และต้นนี้นะครับ ราคาพิเศษเหมือนกันนะท่านผู้ชม อ่า ตอนนี้นะครับ สวยมากๆเลย น้องชื่อว่าปีศาจแดงใบลูกตาลนะครับ เนี่ยสวยมากนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย ต้นนี้น้องแบงค์ขออยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ จะส่งฟรีเลยนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องแบงค์ด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเซตที่ห้านะ ต้นที่ห้าเลยนะ ไม่ใช่เซตหรอกนะ เป็นต้นที่ห้านะครับ นี่สวยมากๆเลยนะครับ น้องแบงค์เอามาขายแบบเดี่ยวๆนะ นี่ครับ เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ ต้นนี้จะเป็นสีชมพูแดงนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ห้าเซตนะครับ ให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับ